เอิร์ธจะทันไหมครับเอิร์ธเริ่มตีมาแต่ไกลครับแต่ตีไปก็เท่านั้นครับเพราะมันเป็นปี๊บทีม C โอ้ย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 เฟิร์สแกว่งไม้ไปโดนปี๊บทีม A แล้วแต่เอิร์ธก็ยังไม่หยุดครับตำแหน่งไม่เน้นครับเน้นขอเป็นตำนานจริงๆครับ ก่อนเริ่มก็ต้องมาวางปี๊บกันก่อนเลยครับแม่และดูครับแผนเยอะนักครับเอาไปวางสักมุมเชียวครับ โอ้โหพอปั่นจิ้งหรีดเสร็จเหมือนจะมีคนไม่ไหวอยู่นะโอ้ย
ถูกแล้วเอิร์ธเดินมาเอิร์ธเอิร์ธเดินมาเอิร์ธเดินมาเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไป
เอิร์ธถอยก่อน เดินไปเดินไป เขายังไม่ได้ปล่อยอย่าเพิ่ง
เอิร์ธพุ่งอย่างไวครับแต่มันไวเกินโอ้ยเพราะว่ายังไม่ได้ให้สัญญาณเริ่มเลย มันวิ่งนำตรงเดี่ยวมาก่อนใครครับส่วนเอิร์ธก็เดินไปในทิศทางที่ตัวเองคิดว่าตรงแหละครับ มอนเลี้ยวถูกทางซะด้วยนะแล้วก็ ไม่ผิดคาดครับมอนสามารถตีปี๊บทีมซีได้ก่อนแบบม้วนเดียวจบเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับและเฟิร์สที่มาช้ากว่าเอิร์ธจะทันไหมครับเอิร์ธเริ่มตีมาแต่ไกลครับแต่ตีไปก็เท่านั้นครับเพราะมันเป็นปี๊บทีม C โอ้ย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 เฟิร์สแกว่งไม้ไปโดนปี๊บทีม A แล้วแต่เอิร์ธก็ยังไม่หยุดครับตำแหน่งไม่เน้นครับเน้นขอเป็นตำนานจริงๆครับ
ในรอบแรกนี้นะครับ ทีมที่เข้าเส้นชัยก่อนนะครับ นั่นคือทีม C ตามมาด้วยทีม A และสุดท้ายทีม B
รอบที่ 2 เข้าตังทีม A ไหวทีม B เลโอทีม C เอาละครับรอบนี้วางปี๊บแบบไม่ป่วนมากนะครับเพราะดูจากผู้เข้าแข่งขันแล้วนะครับปั่นจิ้งหรีดเสร็จก็พบคนยืนไม่ไหวหนึ่งอัตราโอ้ย ไหวกับเลโอวิ่งฉิวมาแบบแทบจะพร้อมกันครับและเลโอเสียหลักล้มลงไปครับแม่ทำให้ไวตีปิ๊บได้ก่อนอย่างฉิวเฉียดครับแต่ตอนนี้ใครก็ได้พาเข้าตังมาด้วยอุ้ยเดินอย่าง slow life เชียว
เขาตัง มึงไม่ต้องตีแล้วแหละ
พอเขาเป่านกหวีดปุ๊บทุกคนวิ่งมา เพื่อนกูยืน
เขาวิ่งกันได้ไงวะ
รอบที่ 3 ซิงทีม A มิกซ์ทีม B ชิมอนทีม C แม่มีวางสลับตำแหน่งกันด้วยนะครับ ปั่นจิ้งหรีดจบแล้วก็เก็บอาการกันหมดครับดูไม่ออกเลยว่านิ่งหรือมึนครับ เอาละครับรอบนี้วิ่งมาพร้อมกันโอ้โหสูสีมากครับ แต่โดนกับดักการวางปี๊บหลอกซะแล้วเลยครับเพราะสิงตีปี๊บปิดทีมเอาทำให้มิกซ์ที่มาช้ากว่าใครแต่ชิงตีปี๊บไปได้ก่อนชิมมอนนิดเดียวเท่านั้นครับและปิดท้ายด้วยซิงครับ เดี๋ยวพอแล้วมิกซ์ชนะแล้ว
น่ารักมากพี่คน